สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อ
เออในการฆ่าปลา
วันที่สิบหกเดือนหกสองพันยี่สิบ
เข้ม
ห้าพี่น้องเอ้ย
ไทย
จะมาให้น้องให้ร้านหั่นแหละ
ดำนามื้อที่สองพี่น้องเอ้ย
สองนิ้วน่ะสิจ้องให้กันติ
เอ้ยพวกหนึ่งก็ดำนำกัน
เป็นเห่าเป็นฮอนอา
แค่นั้นเสือร้านกับอา
ฮะ ไผ
เขาเขาป่า
ไปยิงกระต่าย
เขาไปหากระต่ายมาลาบป่าเอ้ย <laughs> คันบ่หมดบ่แล้วบ่ได้ขึ้นเด้นี่
อืม
ยังอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ยังอีกเก้าให้
เจ็ด แปด
เก้า
สบายดีพี่น้อง
เชื่อค่อยโลกค่อยว่าเก้าหรือเก้าแล้วนะ สิบทั้งตัวดำนี่แหละสิบเอ็ดทั้งตัวดำตัวผู้โอ้ยสบายดี
กระสร้างดอกพี่น้องไว้เข่าก็กินไปเลย
ตอนนี้สามโมงสี่สิบนาที เออ
ชั่วโมงครึ่งน่าได้ชั่วโมงครึ่ง
อืม
เร่งมือบ่
ย่านแต่สองชั่วโมงครึ่ง <laughs> บ่
ย่านแต่เจ็ดโมงเด้อ
<laughs> บ่เคยเห็นชั่วโมงครึ่งบ่ เคยเห็นแต่ว่าคันบ่แล้วบ่ได้ขึ้นบ่
อืม
อาเค็ม มันเลิกแล้วเนี่ย
อืม
มันคือเป็นอันนี้บ่
จ้ามันพัวเดอ่ามันเป็นนั่นอยู่แล้ว
เออ
ท่านว่า
บัดทางลุงตุ้ยคืองามแท้
ท่านว่ามันอ่อนปุ้ยกับโบเมเนาะอีเนาะ
แม่มันแบบเหนือมันเป็นขนาดนี้
อืม
จักมันเป็นอะไรเนาะ
เห็นบ่ห้องกระจาดน่ะดำแต่ได้เคี้ยวตุ๊บเลย
เออเขียวแล้วบางเจ้าว่าดำใส่เพราะว่าเหลืองเขาหยอดอยู่โอ้ย มัน
มันสิลอกคราบถ้าเบิ่ง
คือว่าดำก็บ่ได้ลื่นกันเพราะบ่ได้นั่นก็เจ้าก็คงก็สองสามมื้อ
บ่ของเจ้ามาต้องตายคืนนั่นนี่นะ
<laughs> ข้อยก็อยากว่าแนวนั้นแหละ
มันสิลอก
มาเว้าเป็นตาอุกแท้
มันสิลอกคราบ
คนก็เพราะคนข่าวมันยังสิมาลอกคราบนำอยู่
อ้าวคนหักผ้าปิดเฮ้ย ให้โคโซกเพิ่นก็เบิ่งอยู่
บ่อีน้อง ผัวมึงไทยบ่ได้จะคล้องเลย
รอบนึงก็ได้ข้อเดียว แล้วก็ได้หอบนึง
ใช่แล้วคุณเนียนสิไปเบิ่ง
คือว่า
ดีแต่เข้มแงนท่านเนาะอ่าอ่าอ่า
ตัวนะ
อ่าตวนแงนท่านเนาะ เอ้ยพอดีหอบนึง อันแล้วเบ่งหน้าให้มันชึ่งกันว่าสิไปจุดธูปบอกผู้ตาผู้นายโลด
เปลี่ยนใหม่บ่
เปลี่ยนใหม่อ่าค่ะ
แต่ข้าเจ้านี่ก็ยังเข้ามาให้หนึ่ง
ก็ยังว่านั่นแหละ
อันนั้นก็ยังออกไป
จะเลิกก็มาปันห้อง
เบิ่งนะจะลอกเขามาพัฒนาก็เป็นของผู้อื่น
เออ
อืม
โอ้ย
บ่ อันนั้นน่ะห้องพ่อใหญ่อื้ออันนี้นะห้องอันแม่ใหญ่หู
นั่นแล้วยังว่า
เอออันนี้กับปาวี
ใช่ไหมแท้ก็ให้มันบิดหน้าหน้าให้นี่แต่กันแล้ว
คอยมาตอนแรกปีแรกสองปีแรกโอ้ยข่อยอุกอังแต่เวลาไถหุดนะ
หืมนั่นแล้วยังว่า
จำจำ จำหน้าบ่ได้ อุกอังขนาด
สิเป็นห้องอ้าวเบิดละบ่อันนี้แล้วก็ท่านาก็เรียนนะเบิดแล้วก็แล้วเนาะอ่ะ
แม่ต้องซื้อเอาไปจากไหนเดียว
แม่นอ้าวเจ้าก็ซื้อเอาซะอ้าว
บ่แม่นดอก <laughs> บ่แม่นดอกป้าเอ้ยหน้ามูลก็เจ้าแหละ ก็น่าสิมูลเดียวกันนี่แหละเนาะ
มูลเดียว
หน้าจังได้ติดกัน
มูลเดียวกัน
เออ
ทางผู้เฒ่าเบ่งนะ
เออ
คนละคนละหลอนคนละ
เจ้า
บ่ได้บอกเอาฮิปซื้อเอาชนะให้เดียว
โอ้เขาเจ้าก็บ่ขายเลยเขาเจ้าบ่ได้เดือดร้อนเงิน ให้เดียวกัน
โอ้ยกะให้ซะให้เดียวนี่ผู้ท้ายยากว่าสิ
บ่ได้คันนั้นนะเขาเจ้าก็สิถามชื่อให้ขายเฉลียนนี่บ่วะ
ไปซื้อได้ก็ซื้อเอา
อ่า
จะไปเขียนชื่อป้ายป้าไข่นะฮะแล้วขนาดนี้ค่ะ สุดเขตหน้าผู้นั้นสุดเขตหน้าผู้นี้
สองไห้กระซ่าเวลาคือเก่าเผื่อสิแม่
สองสี่หก
คันยุ่มใส่กันนะมันไว้
แปดสิบสิบสอง สองสี่หก แปดสิบสิบสองสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเก้าชีวิตมื้อนี้ ยี่สิบทั้งคนไทย
คิดเท่าไรก็เอา
เศร้าคนพอดีปะทั้งคนไทย
ผู้ดำ
ผู้ดำสิบเก้า
ผู้ดำสิบเก้า
ตอนนี้นะสิบเก้าชีวิต
เดี๋ยวหมอแคนลงมานำลูก
เก้าชีวิต
โดย
ถ้ามันเซ็ตก็เบิด
เนี่ย
คุณหมอเบอร์สิบหก
เบิด
เมิดบ่ ดีแล้วเมิดแสดงว่าแซ่บ
ยังอีกหมอหนึ่ง
เออ <laughs> สองหม้อบ่
แม่น
เออขึ้นไปกินใหม่ขนาดนั้น
ไปคือสิเบอร์อีกหมอหนึ่ง
เออขึ้นไปกินใหม่
โอ้จ้าตอนนี้เองบ่ไหวเลยเฮ้ย
อืดแล้วบ่ป้าเส้นเริ่มเส้นเริ่มอืด
มันเบิดแล้วเสร็จ เข่าตัวลงใหม่นี่
บ่กินกับป้าก็บ่ได้กินปุ่นเครื่องจับ
มันก็ลงอยู่เนาะพระดำ
<laughs>
จังว่าถือข้าวลงมากินน่ะ
เอาเลย ถือข่าวลงมากินพร้อม
ถือข้าวลงมากินพร้อมแล้วกินให้กระยานี่
เอออันว่าตะกี้เมื่อกี้นี่นะบ่
เออ
เออเฮ้ยเอาคือว่า พากันเฮ็ดหยังคือนั่งเต็มอยู่
อืม โทษอาโทษ
พี่น้อง
รถหันใจถูก
ยี่สิบคนเนาะทั้งหมดผู้
ล่มหมดทาง
ทั้งผู้พร้อมทั้งนักสิเป็นเขาทีมงาน เขาเอื้อยสุปนีเพิ่น
คนบุญมาก
คนไทยคนขาดเฮา
อีนี่
เคยลาเบิ่งน้ำจูบน้ำ
หน้าเราบอก มันพันนะห่วย จานปักไงกับเบิร์ด
สูบน้ำช้องจักเลยมื้อนี้จักประดำพร้อม
กินน่ะกินตำ
บาดนี้ยังเหลือทั้งลุ่มผู้หาให้พี่น้อง
มันกระเซบจ้างกันเด้อค่ะ
กับแถวนี้ก็ จักสิแล้วบ่แล้วเนาะ บางทีก็อาจสิบ่แล้วเพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำแล้ว สิสี่โมงแล้ว แล้วก็ทั้งเทิงอีกประมาณสิบไร่
กับป่าเผา แม่นผักสลัดได้กับ กับอันอันนั้นได้หมักถั่วหมักทาง กันนั้นนะ พอได้เหมือนอาป้าทุกคนเด้อ พอได้เหมือนกันแซ่บกว่ากันอยู่เด้อ ถั่ว
โอ้ได้ผมใหม่สิทธิ์เอาสิทธิ์เอา
เฮ็ดหยังอาอิน
ผมใหม่
ไปซื้อหยังสู
มันเกิดเท่าไหร่
อันนั้นใช้เค้กนะ บ่รู้อิหยัง
เอาเสือเนาะ
บ่ไม่ไม่ถึงว่าว่าเรื่องหยังก็เดี๋ยวนี้
ไม่ถึงว่าเรื่องเสือ
ฉันเสือกแน่ บ่แม่น ว่าให้มันถือกอด คิวกับโน
ไผสิไปเอาเค้ก
หาได้
บ่ป้า ไอ้เทพบ่
ข้าวกอด
เออ
น่าจะไปซื้อเค้กให้ ผู้หญิงของเธอ
อืม
แล้วเธอ
จะไปเชื่อมันอ่ะจะไปเชื่อมันทางเขาจะว่า มันจะซื้อไปให้โผดเท้ามัน
เฮ้ย
เจ้าบ่ฮู้มาแต่ไส
อ่ะเธอว่าไปไปไปแต่แต่เท้า
เฮาเองยังบ่ฮู้ เจ้าไปมาจะได้มาว่า
ข้าวก็จุเบียนไปกับปอมและกอดเอ้ย
บ่เราเราไปซื้อมาให้อันนั้นหมู่แล้วน้อยก่อน
อย่ามาเปลี่ยนสีเป็นกระป๋อมเด้อซูเด้อ
เก็บคิว เก็บไปซ้อนไหม
ไป ตีนยำมันจะต้ม อู้จะสิอ่ะอีสังดี
เฮาบ่ได้อายเฮาบ่ทันได้
ยุคสมัยมันแล้วสู้เอ้ย
เฮาเองเฮายังบ่ฮู้เพิ่น
เอาภาพสามคนเอาสู
ไม่เนาะ
นี่บอกก็ หยาบอกว่าภาพสามของผู้สาว
โอ้บ่ไหว
อีแรกหูอีกอดจอยจะได้อีแรกกับอีช่องมาที่น้ำเดียว
ได้ จับได้จักสิทำได้
เอาที่ละซองละซองนะ
มันจะคือกัน
นอนกันมานอนกันละช่อย
ไม่ให้ไม่กล้ามือกันนะ
มานอนเฮียงกัน
<laughs>
โอ้ย
ไป
ใช่ครับ
<laughs>
แม่
หาหาหน้าไม่ทุบ
เอามานอนเฮียงกันละ
เอาอะไรยังไงอยู่ใส่ บักนู่เอากลางๆบักนู่ซะ
<laughs>
จะเรียนว่าภาษาไทย
แบ่งกันเลยบาดนี้
โอ้เจ็บน้ำแม่เลย
นอนเฮียงกันลอยโซ่ยใช่ปะ
เอามานอนเฮียงกันละช่อย
อยู่น้ำ โอ้ อ้าวกูมันถือแบบนี้ก็คือ
ยำแล้วไว้ก็ได้กินไว้
เอาดำด้วยลังนี่ซ้อน แล้วหลังจากแล้วอีน่าจะโก้เยอีนี่
มือละสองหน้าโหลดเราอะ เรามือละสองหน้า
วางมาเลย
อืมเก่งเก่งเก่ง
เย้าสมมติว่าโหดล่าแฮะ
<laughs>
นั่งมาแม่มาแม่ มานี่ มาแม่ นี่ว่าเราก็ยิงร้าย
บักเอ้ยคือบ่อยู่ห่มบักหลา
เงียนลงเลยโลด
บ่าว บ่คือบ่อยู่ห่มลูก
แล้วไปลงเลยต้นลงโลดแล้วให้ท่านหมดเลย เจ้าเด้อเร่งมือเด้อขอให้งานเร่งมือตัวแรงนี่
ลงกำลัง
ทำ
ออกมาแล้ว
แล้วแล้วเว้นกับเมื่อเว้น มันบ่เว้นดอก บักอ้วนอ้วน มาให้พ่อกับแม่มึงสุดลงกระลาดลุง ไป
ป้าขยันป้าให้เรา
เออไปบักอ้วน
นะ <laughs> ฝากให้พ่อกับแม่โลด ไปเออ
เล่นเด้อไปเล่นได้กันเมื่อ ไปเล่นโลกทุกอย่างมันสั่น ทำทำเท่าที่ได้
วิถีชีวิตคนบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยผู้ ตาติดจัดติดจัดเลย
เรียกมุ้งแม่แล้วเนาะเนียนเนาะ เจ้าบงตาเนาะ ตานะมี สายตาหักสันดู
ใส่แว่นดิ
บริจู ตัดแว่นขยาย มีเงินเถอะ บ่มีเงินต่างประเทศนะครับ คุณอาญาลงไปลงมา
คลิปนี้ก็ขอลาก็เด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี